หุบเขาสีชมพู เป็นฉายาของภูลมโล ที่ยามเมื่อดอกนางพญาเสือโคร่งพร้อมใจกันเบ่งบาน ย้อมหุบเขาแห่งนี้ให้กลายเป็นสีชมพูดูน่าตื่นตาตื่นใจ สะกดให้ผู้มาเยือนหลงใหลไปตามๆกัน จนเกิดเป็นฉายา ภูลมโล หุบเขาสีชมพูอันลือลั่น ภูลมโล ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลกกสะทอน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า บนรอยต่อของสามจังหวัดคือ เลย เพชรบูรณ์ และพิษณุโลก ชื่อของภูลมโลมีที่มาสองทางด้วยกัน คือทางชาวบ้านกกสะทอนทางฝั่งเลย ให้ข้อมูลว่าภูลมโลเป็นภาษาถิ่นหมายถึงภูหรือยอดเขา ที่มีลมพัดผ่านเยอะ โดยคำว่าโลในภาษาถิ่นหมายถึงมากหรือเยอะ ซึ่งหากจะพูดรวมๆให้ฟังเข้าใจง่ายก็คือ ภูลมโลเป็นภูที่มีลมแรงพัดผ่านอยู่ตลอดทั้งปี ส่วนข้อมูลจากชาวม้งบ้านร่องกล้าทางฝั่งจังหวัดพิษณุโลก ได้ให้ข้อมูลไว้ว่า ภูลมโลมาจากชื่อที่สมัยก่อนชาวบ้านเรียกเขาลูกนี้ว่าภูลงลู หรือที่ภาษาม้งเรียกว่าโต้งลงลู อันหมายถึงภูเขาที่มีน้ำไหลลงรู ก่อนที่ภายหลังจะเรียกเพี้ยนเป็นภูลมโล ซึ่งที่มาของชื่อนี้มาจากการที่ภูเขาลูกนี้เคยมีตาน้ำไหลลงไปในรู ชาวบ้านเมื่อเดินมาถึงป่าก็จะใช้ประโยชน์จากตาน้ำแห่งนี้ ในอดีตภูลมโลเคยเป็นพื้นที่สีแดงในช่วงยุคลัทธิคอมมิวนิสต์ ต่อมาเมื่อเหตุการณ์สงบได้กลายเป็นภูเขาหัวโล้น ทางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจึงได้ทำการขอพื้นที่คืน โดยตกลงให้ผู้ที่หักล้างถางพงปลูกพืชไร่ควบคู่ไปกับต้นพญาเสือโคร่งในช่วงระยะเวลาหนึ่งก่อนออกจากพื้นที่ ส่งผลให้ปัจจุบันภูลมโลถือเป็นแหล่งปลูกนางพญาเสือโคร่งที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย โดยมีเนื้อที่กว่า หนึ่งพันสองร้อย ไร่ มีต้นนางพญาเสือโคร่งมากมายนับหลายหมื่นต้น ย้อมหุบเขาแห่งนี้ให้กลายเป็นสีชมพู ดังคำกล่าวที่ว่าภูลมโลหุบเขาสีชมพูนั่นเอง สำหรับนางพญาเสือโคร่งเป็นต้นไม้ในวงเดียวกับต้นซากุระของประเทศญี่ปุ่น ยามเมื่อมันออกดอกจะดูคล้ายดอกซากุระของญี่ปุ่น หลายๆคนจึงนิยมเรียกดอกนางพญาเสือโคร่งว่าซากุระเมืองไทย ขณะที่ชื่อภาษาถิ่นนั้นจะเรียกว่าซากุระดอย สำหรับจุดชมวิวดอกนางพญาเสือโคร่งที่ภูลมโลนั้นมีอยู่สามแปลงหลักๆด้วยกัน ได้แก่ แปลงภูลมโล แปลงนี้มีไฮไลท์สำคัญอยู่บริเวณคอกวัว เพราะมีคอกวัวที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้อยู่ในบริเวณนี้ ที่แปลงภูลมโลเราสามารถมองเห็นดอกนางพญาเสือโคร่งได้อย่างงดงามทั่วเนินเขา ต่อที่แปลงก้อนหินใหญ่ที่มีทุ่งดอกนางพญาเสือโคร่งให้ชม ควบคู่ไปกับก้อนหินใหญ่สองจุดเป็นพ็อปถ่ายรูป ที่นี่มีคนแวะเวียนไปโพสท่าถ่ายรูปคู่กันระหว่างก้อนหินกับฉากสีชมพูของทุ่งดอกนางพญาเสือโคร่งกันไม่ได้ขาด ปิดท้ายที่แปลงภูขี้เถ้า ซึ่งส่วนใหญ่แล้วดอกนางพญาเสือโคร่งที่แปลงนี้จะบานทีหลังสุด ซึ่งปกติทุกๆปีในช่วงกลางฤดูหนาวราวเดือนมกราถึงกุมภา ต้นนางพญาเสือโคร่งทั่วเมืองไทยจะพร้อมใจกันออกดอกเบ่งบานชมพูสะพรั่งไล่เลี่ยกันไป แต่ก็มีบางปีที่บานก่อนหรือหลังขึ้นอยู่กับสภาพอากาศปีนั้นๆ ในส่วนดอกนางพญาเสือโคร่งที่ภูลมโล ตามปกติจะบานไล่เรียงแปลงไป แต่บางปีก็ต่างพากันออกดอกบานพร้อมกันทั้งสามแปลง ย้อมทั้งหุบเขาเป็นสีชมพูกว้างใหญ่ดูสวยงามยิ่งนัก นอกจากที่ภูลมโลจะเป็นแหล่งชมนางพญาเสือโคร่งที่มีความสวยงามเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยแล้ว บนพื้นที่นี้ยังมีจุดชมวิวล้อเลียบผาที่น่าสนใจหลายจุดด้วยกัน นำโดยผาดัชนีที่เป็นยอดสูงสุดของภูลมโล ตั้งอยู่บนความสูง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ เมตรจากระดับน้ำทะเล มีระยะทางเดิน หกร้อยห้าสิบ เมตร ด้านบนจะมีชะง่อนหินเป็นจุดถ่ายภาพพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงาม อีกทั้งยังสามารถขับรถต่อข้ามเขตไปยังจังหวัดพิษณุโลก เพื่อเที่ยวชมทุ่งดอกกระดาษ ในพื้นที่โครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้า รวมถึงมีโฮมสเตย์ท่องเที่ยวชุมชนบ้านกกสะทอน ที่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่จะมาพักค้างคืน ก่อนจะขึ้นไปชมพระอาทิตย์ขึ้นและดอกนางพญาเสือโคร่งเบ่งบานบนยอดภูลมโล สำหรับการขึ้นภูลมโลนั้นจะมีเส้นทางหลักๆอยู่สองเส้นทาง และทั้งสองเส้นทางจะเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างอันตราย และต้องขับรถด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ ทางอุทยานจึงห้ามไม่ให้นักท่องเที่ยวขับรถขึ้นไปเอง โดยเส้นทางแรก นักท่องเที่ยวสามารถนำรถมาจอดไว้ที่จุดบริการนักท่องเที่ยว ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนกกสะทอน ในอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย และขึ้นรถโดยสารชุมชนต่อที่นี่ หรือสามารถมาจอดรถณที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า หรือจอดรถที่บ้านใหม่ร่องกล้า ในอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นหมู่บ้านกลางหุบเขาที่มีระดับความสูงจากน้ำทะเล หนึ่งพันสามร้อย เมตร เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลื่องชื่อเรื่องนาขั้นบันได และมีบ้านพักโฮมสเตย์ของชาวม้ง จากนั้นสามารถว่าจ้างรถท้องถิ่นเพื่อเดินทางขึ้นไปยอดภูลมโลได้เช่นกัน